ใส่เอฟเฟกต์อย่ามานำหาตัวจริงเด้อหาไม่เห็นดอก อ่ะสำหรับใครที่กำลังทำ PA ว PA อยู่แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง แล้วไม่รู้ว่า ว PA เนี่ยคำสำคัญมันอยู่ตรงไหน วันนี้จะมาบอกนะคะคำสำคัญมันก็คือ เขาเน้นที่ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นกับผู้เรียน ท่านสอนไปเลย ท่านมีหน้าที่สอน ท่านเป็นครูนะ ท่านสอนไปเลยนะคะ แล้วทำให้เกิดผลลัพธ์กับผู้เรียน แล้วนำผลลัพธ์ดังกล่าวนั้นไปที่ท่านอยากให้มันเกิดนะไปเขียนลงในข้อตกลงในการพัฒนางานที่ท่านทำเสนอท่านผู้อำนวยการในส่วนที่สองที่มันเป็นประเด็นท้าทายนะเขียนลงไป แล้วถ้าไม่รู้ว่าอยากเขียนยังไงนะจะมาบอกเลยนะคะ มีสองด้าน ถ้าท่านชอบด้านเด็กดี ท่านจับเรื่องพฤติกรรมเลย เอาพฤติกรรมมาเขียนจะทำกับระดับชั้นไหนเขียนลงไปว่าอยากให้พฤติกรรมไหนเกิดขึ้นกับเด็ก ถ้าท่านชอบด้านเด็กดี ให้เขียนเรื่องพฤติกรรม แต่ถ้าท่านชอบด้านที่สองคือด้านเด็กเก่ง ให้เอาเรื่องผลสัมฤทธิ์มาทำ อยากให้ผลสัมฤทธิ์วิชาไหนขึ้น ผลสัมฤทธิ์ที่วิชาที่ท่านสอนน่ะ ท่านก็เขียนลงไปใช้กับระดับชั้นไหน นี่คือประเด็นท้าทายในส่วนที่สองที่ท่านจะเขียนแล้วท่านก็จะต้องทำให้มันเกิดผลลัพธ์อย่างที่ท่านเขียนขึ้นมา คล้ายๆกับการทำวิจัยอะค่ะ แนะนำว่าเวลาเขียนให้ท่านไปดู keyword หรือคำสำคัญที่มันจะเป็นลำดับขั้นบันไดที่เรียกว่าระดับในการปฏิบัติงานของแต่ละตำแหน่งวิทยาฐานะที่กคศเขาเขียนเป็นขั้นบันไดว่าถ้าครูผู้ช่วยทำถึงแค่นี้ ถ้าครูชำนาญการให้ทำแค่นี้ ถ้าครูชำนาญการพิเศษให้ทำถึงแค่นี้ ให้ท่านไปดู keyword และนำคำสำคัญดังกล่าวไปเขียนลงในข้อตกลงในการพัฒนางานในส่วนที่สองแนะนำว่าควรเขียนเท่ากับวิทยาฐานะของท่านหรือสูงกว่า ถ้าสูงกว่าได้จะดีมาก เหมือนกับว่าเป็นการทดลองทำก่อนคล้ายๆกับการทำวิจัยนะคะ ว PA นะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ